เอาวันนี้เนี่ยครับผมจะมาสอนเทคนิคในการเพิ่มยอดไลค์นะครับของคลิปวิดีโอใน TikTok นะครับ อาจจะมีวิธีการเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนี่ครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ อ่าเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล ชื่อจริงนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วยืนยันรหัสผ่านนะครับด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ติ๊กที่สองช่องนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ อ่ะพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ ไอ จี TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในตัวนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดหัวใจในนี้นะครับอ่ะก็เลื่อนมาด้านล่างเนี่ยแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มหัวใจกันเลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่บริการต่อนะครับ อ่ะในบริการจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันนะครับตรงนี้เลือกได้เลยว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวที่สองตรงนี้นะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการกันแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มอ่ายอดไลค์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของคลิปโดยการกดที่แชร์แล้วก็กดอ่า copy ลิงก์ตรงนี้นะครับอันในโทรศัพท์มือถือก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ แล้วกลับมาที่เว็บไซต์แล้วก็อ่านำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยไลค์นะครับ อ่ะพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างเลยนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ อ่ะพอเรากดสั่งซื้อกันแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราพบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่ะต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่ะในหน้านี้เนี่ยก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์นะครับหรือว่าคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยเนี่ยว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องเนี่ยยอดไลค์จะไม่เพิ่มขึ้นนี่ครับ อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปนี่ครับแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นี่ครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ อันในระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับเลยไม่เคยเติมเงินกันเลยแกคุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินกันเลยนะครับ อันในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำที่หนึ่งบาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่สองจะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับ ช่องทางที่สี่นะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ ช่องทางที่ห้าจะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับและช่องทางสุดท้ายเนี่ยครับก็จะเป็นช่องทาง Binance นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่อยากจะทดลองใช้งานฟรีก่อนที่จะเติมเงินกันนะครับก็กดมาที่เมนูรับของขวัญเลยนะครับ เขาก็จะมีของขวัญให้เรารับฟรีเนี่ยครับก็จะเป็นของ TikTok นะครับจะมีเป็นยอดวิวนะครับยอดไลค์และยอดติดตามนะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็แค่นำลิงก์ของตัวเองมาใส่เนี่ยครับแล้วก็ใส่จำนวนเนี่ยครับแล้วก็กดรับของขวัญได้เลยนะครับ อ่ะก็รับได้ทุกๆหกชั่วโมงเนี่ยครับก็สามารถเข้ามาทดลองใช้งานฟรีกันได้นะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok เลยนะครับ อาร์ตครับยอดไลค์เนี่ยมีอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ไลค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อาร์ตครับยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาถึง สองร้อยสามสิบสี่ ไลค์กันแล้วนะครับ อ่ะก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมียอดขึ้นเกินมาด้วยก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ ต่อมานะครับพอยอดไลค์ขึ้นกันเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ อาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ อาก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วมากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักเลยนะครับอ่ะโดยที่เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ อ่ะก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ อ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเลือกติดต่อมีนะครับสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ อ่ะและสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ